สำหรับ HR Black Swan นะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักแล้ว หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้จักเนาะ ช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเกิดวิกฤตการณ์การเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมโลกของเราอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของการจ้างงานเองที่เป็น Great Resignation เองก็แล้วแต่เนาะโควิดที่มันเกิดเข้ามา หรือเศรษฐกิจในส่วนของการที่ทรัมป์เพิ่งประกาศการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางภาษี ก็เป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจอย่างหนักเลยเหมือนกัน แน่นอนค่ะว่ามันมีทั้งองค์กรที่อยู่รอดและองค์กรที่อยู่ไม่รอดด้วย เหตุการณ์เหล่านี้มันส่งผลต่อการบริหารองค์กรและการบริหารกลยุทธ์ของคน ถ้าคุณเป็น HR หรือผู้บริหารที่อยู่ในสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงและรู้สึกว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมา สิ่งที่เคยดีมาเนี่ย มันเริ่มไม่ work หรือทีมงานของคุณที่เคยแข็งแกร่ง เริ่มไม่แข็งแกร่งแล้ว คุณไม่ได้คิดไปเองค่ะ เพราะว่าคุณกำลังอยู่ในคลื่นของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องของคนด้วย สวัสดีค่ะ พบกับรายการถอดรหัสคนชนะเกมองค์กรกับดิฉัน อัจฉริยพรเลืองสรรอาจินหรือแองจี้นะคะ จาก HR Solution by Angie ค่ะ วันนี้จะมาเสนอตอน HR Black Swan เมื่อเรื่องคนคาดเดาไม่ได้เราจะรับมือยังไงดีเอาคำว่า Black Swan ก่อน เมื่อก่อนเนี่ยเราพูดถึง Swan Swan คือหงส์เนาะ หงส์ในสมัยก่อนเราก็จะเจอแต่หงส์ขาว อยู่ดีๆวันหนึ่งเจอหงส์สีดำขึ้นมาอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เอ๊ะมันมีหงส์ดำด้วยเหรอ บอกเอาจริงๆแล้วมันมีหงส์ดำ เพราะฉะนั้นเขาเลยใช้การเปรียบเทียบค่ะว่า Black Swan เนี่ยมันเหมือนเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ถ้าให้เราเปรียบเทียบในสิ่งที่ผ่านมาแล้วที่เราทุกคนคุ้นเคยก็คือเหตุการณ์โควิดนั่นเอง เหตุการณ์โควิดก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอยู่ดีๆ มันก็มีโรคระบาดเกิดขึ้นมาเนาะ มันก็มีโรคระบาดที่เกิดขึ้นมาส่งผลกับองค์กร ส่งผลกับการจัดการบริหารแน่นอนอยู่แล้ว มันมีทั้งองค์กรที่รอดและองค์กรที่ไม่รอด ถามว่าแล้วองค์กรที่รอดเนี่ยเขาทำยังไง เขามีแผนในการรับมือเตรียมการจัดการ ในขณะที่องค์กรที่ไม่รอดอาจจะไม่เคยเตรียมแผนรับมือเลย ไม่รู้ว่าควรจะจัดการบริหารดูแลยังไง เพราะฉะนั้นแล้วเราถึงจะมาคุยเรื่องนี้กันว่า แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยที่เราเรียกว่า HR Black Swan เนี่ยเราควรจะดูแลจัดการมันยังไงกันค่ะ เครื่องมือที่1นะคะก็คือระบบเตือนภัยล่วงหน้า ถามว่าระบบเตือนภัยล่วงหน้าคืออะไร ระบบเตือนภัยล่วงหน้าก็คือสิ่งที่จะมาช่วยคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนั่นเอง มันก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถเตรียมความพร้อมในการจัดการล่วงหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อันที่2นะคะเราเรียกว่า BCP หรือว่าแผนต่อเนื่องทางธุรกิจหลายคนคงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ซึ่ง BCP เนี่ยหรือแผนต่อเนื่องทางธุรกิจเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องไม่ให้มันสะดุด อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าตัว BCP นี่เองที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีแผนที่ชัดเจนเนี่ยเรารู้ว่าพอเหตุการณ์มันชุลมุนวุ่นวายเนี่ยเราควรจะแอคหรือว่าเราควรจะ ทำจัดการสถานการณ์นั้นอย่างไรบ้าง เวลาที่เราทำ BCP เนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่ 5 ส่วนด้วยกันเนาะ อันแรกก็คือการระบุความเสี่ยง อันที่ 2 เราต้องวิเคราะห์ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น อันที่ 3 คือเราต้องเตรียมแผนเนาะ อันที่ 4 เราก็ต้องเตรียมพนักงานให้พร้อม และสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องทดสอบว่ามันโอเคหรือเปล่า ถ้าเราทำทั้ง 5 ข้อนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย BCP ของเราก็จะ effective นะคะ เราจะรู้ว่ามันใช้ได้มัน work หรือเปล่าในสถานการณ์ โดยอย่าลืมนะคะว่าเราต้องมีการซ้อมด้วย ตอนที่แองจี้ทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ มันก็จะมีscenario ว่า เอ้ยน้ำท่วมกรุงเทพ เราไม่สามารถเข้าออฟฟิศได้ เราต้อง evacuate กันเราต้องไปทำงานที่อื่น ต้องใช้ Data Center ที่แถวสวนหลวง เราจะทำงานกันยังไงเป็นต้นนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆ เราก็จะรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเราต้องทำงานยังไงบ้าง เครื่องมือที่ 3 นะคะ คือการนำดิจิทัลแล้วก็ AI มาใช้แน่นอนค่ะ วันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องดิจิทัลหรือ AI คงจะไม่ได้แล้ว สิ่งที่เป็นดิจิทัลหรือ AI เนี่ยมันก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นที่เราจะ rely on คนมากขึ้นนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะคือข้อ 4 ก็คือการจัดการพนักงานในภาวะวิกฤตก็คือง่ายๆเลยค่ะ เราก็คือทำตามแผนที่เราวางไว้แน่นอนค่ะ แผนที่เราวางไว้บางทีพอเกิดสถานการณ์จริง เราก็ต้อง flexible ตามสถานการณ์ด้วยเช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆที่แองจี้สรุปมาให้นะคะ เบื้องต้นว่าในสถานการณ์ที่เกิด HR Black Swan เนี่ยเราควรจะบริหารจัดการมันอย่างไรได้บ้าง สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของ Black Swan เนี่ยก็คือว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม เหมือนกับหลายๆ คนที่เราเห็นกันอยู่เนาะว่าวิธีการทำงาน New Normal วันนี้โลกหลังโควิด มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าวันนี้เนี่ยเรารับมือได้ดี องค์กรเราก็จะไปได้ดี แต่ถ้าเราไม่มีวิธีการรับมือที่ดี องค์กรเราก็อาจจะ struggle หรือว่าลำบากในการไปต่อ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านกำลังลำบากอยู่เนี่ยแองจี้แนะนำค่ะว่าลองหาเครื่องมือหรือตัวช่วย เพื่อมาเสริมทัพให้กับองค์กรของท่านในการเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง ว่าเราจะบริหารจัดการองค์กรต่อไปให้แข็งแรงได้อย่างไรบ้างสำหรับท่านที่สนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถจะทักน้องแอดมินได้นะคะพอดีแองจี้เพิ่งออกหนังสือเล่มใหม่ก็คือ HR Black Swan and HR Disruption นะคะ ก็เดี๋ยวน้องจะให้ข้อมูลกับท่านเพิ่มเติมค่ะ